ลงไปแล้วไม่ใช่หรอ
อ๋ออยู่ด้วยกันแล้วอยู่แถวไหนอ่ะ
มันฝนตกมากเลยอะ
หมอกหนามาก
วิดีโอเหรอ
วิดีโอจ้ะ
ไหนอะแล้วก็หันไปทางใครทางนี้เหรอ
อืม อืม
เขาเดินไปทางนี้
จะโดนรถชนตาย
หมอกหนามากอะค่ะ เหมือนฝนตกเลยแบบ
ใช่ เฮ้ยทีสิ
ไม่ใช่อยู่ข้างล่างเหรอ
อ๋อทางแยก
ข้างล่างมีที่จอด
แยกลงโอเคทางแยกแล้วไปทางซ้าย
อ๋อนี่หารถอยู่นะครับ
โอเคทางแยกแล้วไปทางซ้ายตามมาแล้วก็เดินลงไปตรงนี้นะ
ฝนลงเม็ด
ตัวเปียกแล้วด้วย หน้าหน้าอบโอโซนแบบมากมาย
บรรยากาศ
ตอนนี้มาล้างปอดอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ
เดี๋ยวจะกลับไปล้างไตที่กรุงเทพนะ
ไอ้บ้า แล้วก็ล้างตูดที่ออฟฟิศ พี่เอกจิ้มให้เขาหน่อย
โดนน้ำมีละอองฝน
อ้าวถ่ายวิดีโอเหรอเนี่ย
ควันควันออกปากเลย ไม่เห็น เห็นเนี่ย
รถจะชนนะ